ดูดูดูจบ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 
お願いします。
เนี่ยใครจะผ่านวะ โอ้
それではご用意しますね。
อืม
よし、やるぞ。
เนี่ย
頑張れ。
เออ โอ้โห มันเร็วขึ้นเรื่อยๆเลยเนี่ย โอ้โห กูจะผ่านไหมเนี่ยแรงเอสเนี่ย เออ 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 เอกโอ้โหนิดเดียวเอง เออ เอ้ยโอ้โห นิ้วแทบล็อก โอ้โห อืมอีสามดอกนี่หาน้ำเต้าใหญ่ๆนี่มาจากไหนเนี่ย ที่บ้านไม่ใช่ปุ๋ยอะไรเนี่ย
やるぞ。
โอ้โหต้อง เออ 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 โอ้โหแล้วทำไมมันไวขึ้นตอนสิบวิสุดท้ายวะ ไม่เข้าใจจริงๆเลยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ โอ้
その調子で。
กูจะผ่านยังไงอะ ฮะช่องแชท ช่องแชทผมจะผ่านยังไงโปรดอธิบายผมด้วย ฉันจะต้องทำยังไงเอาให้ได้เป่าน้ำเต้าแล้วมัน แตกแบบง่ายๆอ่ะ คือแบบมันมาเร็วมากนะครับ เห็นคนอื่นมาช้าแบบช้าเลยอ่ะ เออ โอ้โห คือแบบต้องให้มันเข้าเป้าอ่ะ ต้องให้มันเข้าเป้าจริงๆอ่ะมันถึงจะผ่านอ่ะเออน้ำเต้าหมดเป็นล้านอันแล้วมั้ง <laughs> ที่ปลูกไว้นี่หมดไร่แล้วมั้งเนี่ย
よし、やるぞ。
เออ อ๋อเราเราต้องใจเย็นๆนะครับผม เออ
その調子です。頑張って。
เอ้ยบีอุ้ยจะผ่านอยู่แล้วแม่งเอ้ยโอ้เชี่ยเฮ้ยกูจะผ่านไหมเนี่ย
こんにちは。
อืมถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นคือเซนจูจูเพลงกระแสจิตถ้าไม่เห็นคนอื่นแล้วมันช้า
します。頑張れ。頑張って。その調子です。頑張って。
X X ไอ้เฮ้ยโอ้โหกูจะผ่านไหมเนี่ยโคดิจิวะอะไรบ้างกูไม่ผ่านสักทีเนี่ยโอ้โหอีนี่ช้าคุณดู game เกมแม่งแกล้งผมแล้วเนี่ยเฮ้ยได้ไงอะทำไมเดี๋ยวถ้าเขาเล่นใน พี เอส โฟร์ ใช่ไหม พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ ต้องให้ถึง center แล้วก็โฮดาวไว้โอเคหมายความว่าต้องให้กลมๆนั้นมันถึงตรงกลางโอ้โห I see danger in your eyes Her down tonight โอ้โหไม่ผ่านอ่ะอ้าว
頑張れ炭治
ううん。
เดี๋ยวนะ reward reward ก็ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเอาเพิ่มมาอันเดียวแอะถ้าเป็นระดับ hard เลยสิ
かしこまりました。
絶対に勝つぞ。
お願いします。
เนี่ย
いい勝負です。頑張って。
ใครจะผ่านวะฮะโอ้โอ้โอ้เออแหมถ้ากูเป็นทันจิโร่นี่กูแบบอ่ะคานาโอะเตรียมอ่างอาบน้ำพร้อมกับน้ำชาที่อยู่ข้างในอ่างกูจะเทราดลงไปในอ่างนั่นแหละใครจะไปผ่านวะดูดูดูจบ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 
お願いします。
เนี่ยใครจะผ่านวะ
勝負です。頑張って。
โอ้โหเออเออ <laughs> เออ กูไม่ผ่านก็ได้วะ
ずぶ濡れだ。
ไอ้เฮ้ย
とほほ。
โชว์ detail max combo ได้หนึ่งโอ้โห แสดงว่ากูกดติดแค่หนึ่งตัว <laughs>
こんにちは。
お願いします。
いつでもどうぞ。いい勝負です。頑張って。
โอ้โห เนี่ยก็จะไปผ่าน อืม ซัดเต็มเต็มหน้า
よし、やるぞ。
その調子です。
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหนิดเดียวเอง แม่งเอ้ย เฮ้ย
こんにちは。
นิ้วจะล็อกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอล็อกไปดูคนอื่นใหม่สิ โอ้ตอนนี้มือมือเริ่มสั่นแล้วเนี่ย ขอดูขอดูตัวกดย้ำๆหน่อยได้ว่าว่าเป็นยังไงเนี่ย อ๋อเขากดย้ำๆกันน่ะ แต่มัน เนี่ยทำไมเวลาเขามัน ลดปกติอ่ะ บุคคลใดอธิบายได้บ้าง เออจริงด้วยเวลามันลด เออจริงๆด้วยจริงๆด้วย เฮ้ยหรือ หรือผมทำแบบนี้หรือเปล่ามันเลยไม่ผ่านสักทีอ่ะ เดี๋ยวนะ
さあ、
สักครู่
鬼滅の刃、hinokami kepputan。
เหมือนจะได้คำตอบ เหมือนผมจะได้คำตอบ อืม อืมปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บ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 แล้วก็ เข้าเกม อย่างนี้หรือเปล่า ผมเลยไปปรับแต่งตัวเกมมันเลยไว อะไรอะไรมันเพี้ยนไปหมดเลยหรือเปล่า ใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมจะกลายเป็นสามสิบเฟรมละ
鬼滅の刃、hinokami kepputan。
โอเค <sighs> ถึงว่าไม่ผ่าสักที มันไวแบบไว ไวไวแบบไวมาก หรือถ้าหากว่าไม่ใช่นี่ก็ ก็ไม่ไม่น่าใช่แล้วล่ะ
こんにちは。はい。
เห็นไหม
それではご用意しますね。
ภาพภาพมันจะแปลกๆละ
よし、やるぞ。
โอ้โห
頑張れ。
โอ้โห ลูอีนี่กูทำตั้งนานเลยเนี่ย อืม โหก็จะหาสาเหตุเจอ โอ้โหสามสิบวิโอ้ชิวชิวเดี๋ยวชิวชิว
その調子です。
โอ้โห
頑張って。
โอ้โห แตกครับแตกโอ้โห โอ้โหเนี่ยเวลาไม่ได้เร่งแบบปกติแล้วเนี่ย โอ้โหทีนี้ก็ <laughs> สวยละ เย้ก็จะผ่านละได้เอแล้ว เอาล่ะคุณรู้สาเหตุละ โอ้โหแล้วก็แบบ
それではご用意しますね。
เมื่อกี้อ่ะไอ้ ที่ของคานาโอะอะแล้ว ใครมันจะเล่นผ่านวะไอ้ด่าน hard อ่ะโอ้ย hard แบบ hard เลยอ่ะ
よし、やるぞ。
โอ้ได้เกรด โอ้โหสี่สิบแปดวิชิวๆเลยครับ โอ้โห
その調子です。頑張って。
อือหือยี่สิบสี่วิ อ่าเออแตก yes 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 โอ้ โอ้ยกว่าจะหาสาเหตุ พบ โอ้โห โอทีที่คุณนอนหลับฝันดีแล้ว กูเปิดแอร์นอนได้ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ระดับ hard นี่ก็ว่าชิวๆชิวๆสบายสบาย โอ้โห
今までの鍛錬を思い出せ。
頑張ってください。
แหมไอ้คานาโอนี่ก็ สิวๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ย โอ้มันดูช้าไปเลยเนาะ
大丈夫。できますよ。
อ๋อเพราะว่าเราไปปรับแต่งตัว game นะครับผมมันเลย
頑張って。炭治郎さんならできます。
ที่เราทำได้แน่ๆเลย อ่าเออแตก โอ้โห อ่า กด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  yes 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 โอ้โหระดับ hard โอ้ ครั้งเดียวอ่ะ โอ้สิวอ่ะโคตรสิวอ่ะกูบอกเลยโคตรสิวครับน้องๆ โอ้โห โอ้ผ่านแล้ว ดู ออเอส โอเคตอนนี้ เห็นว่าเรา unlock ชิโนบุอ่าโดยที่ไม่มีผ้าคลุมนะครับ โอ้โหไอ้ห่าก็จะ เจอ อืมอย่างนี้สรุปว่าไอ้ที่ผ่านๆมาที่ผมได้ S นี่ก็คือผมฟุกหรือเปล่า นะไอ้ไอ้พวกที่ไปเก็บภารกิจ
こんにちは。
อะไรนะ นอกรอบอ่ะ
かなお、お願いします。
อืมคณะโอมาเลยจ้า พี่พร้อมแล้วน้อง อืมโอ้ยช้
お願いします。
いつでもどうぞ。
า เออ
いい勝負です。頑張って。
โอ้เอาโอ้โหขนขนาดช้ายังกดไม่ติดอีกเหรอ อือหือ เออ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 
かなお相手にここまでできるなんて。
คานาโอไม่เลว โอ้โห ผ่าน โป๊ะ <laughs> อ่า
素晴らしい成長ぶりですね。
ถ้าใครลองย้อนกลับไปดูเมื่อกี้ไอ้ของคานาโอะและไอ้เนี่ย level hard อะคือแบบ ให้พ่อเล่นเหรอ <laughs> คือแบบให้พ่อเล่นเหรออย่างเงี้ย
かしこまりました。
<laughs> โอ้ย มาพลีจะต้องได้ S ไอ้น้อง
いつでもどうぞ。
เออ
いい勝負です。頑張って。
เออ Y X
カナを相手にここまでできるなんて。
B A B A Y X A B Y X A B B B X
常 駐を会得したおかげだ。
A A X X X Y Y Y X A B Y X A B B B
と 反射速度を出せれば。
B อ๋อโป๊ะโอ้ได้อะไรได้ A
素晴らしい成長ぶりですね。
โอเค รู้ละ อ่า ผมพลาดไปกี่อัน ผมพลาดไปสามอัน ถูกต้องไหม คือถ้าผมได้ คือถ้าผมไม่พลาดสามอันเนี่ย ผมก็จะได้ S อ่า คือผมไปปรับแต่งตัว game ไงมันเลย
かしこまりました。
อ่า ข้อดีคือ frame rate มันสูงนะครับ frame rate สูง คือตามที่เรากำหนดเลย เราเขียนไว้เท่าไหร่
お願いします。
ถ้าเราเขียนร้อย frame rate มันจะตามที่ร้อยถ้าเราเขียนสองร้อย frame rate มันจะตามที่สองร้อยอย่างเงี้ย แต่ว่า เออ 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 อย่า โห คือภาพด้านหลังทำให้งงด้วยอ่ะ มัน เออ
カナを相手にここまでできるなんて。
ต้องอย่าพลาดต้องอย่าพลาดนะครับ ล่าง ขวา เปิบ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 
常駐を会得したおかげだ。
เฮ้ย โอ้ โอ้ เนี่ย โอ้โห พลาดอ่ะ ไม่ไหว ไม่ไหว เดี๋ยวมันให้เวลากี่วิสี่สิบวิ โอเค
お願いします。
โอ้นี่ไกชิ
いつでもどうぞ。
มัส
いい勝負です。頑張って。カナを相手にここまでできるなんて。
常駐を会得したおかげだ。もっともっと反射速度を出せれば。
โอ้ นี่ไงผ่านแล้ว โอ้โอ้
素晴らしい成長ぶりですね。
S นี่ไง S <laughs> นี่ไง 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 S
お、
สวัสดีครับ
お願いします。
ผมพร้อมที่จะประชันฝีมือ อืม
絶対に勝つぞ。
อันนี้น่าจะมาแค่รัวขึ้นแต่ความอ้อความเร็วก็เพิ่มมานิดนึง
お願いします。いい勝負です。頑張って。
นะครับ เมื่อกี้ โอ้โห ปรับแต่งตัว game นะ ขนาดยังไม่ได้กดมันยังขึ้นแบสให้ผมเลยอ่ะ
カナを相手にここまでできるなんて。
เอ้า โอ้โห พลาด เฮ้ย เฮ้ย มา มา มารัวเกิน มารัวเกิน นี่ซีถึงจะส่งมาเป็นระดับฮาร์ดซะหน่อย
常駐を会得したおかげだ。
โอ้ ได้ระดับ B ตาดา
さすがですね。
กูต้องตายเป็นนกฮูกอะต้องวิวใส่ทัศน์กว้างๆเลยอะ
絶対に勝つぞ。
お願いします。
ต้องแหกตายเป็นนกฮูกเลยกู
いい勝負です。頑張って。カナを相手にここまでできるなんて。
常駐を会得したおかげだ。もっともっと反射速度を出せれば。
โอ้ ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
さすがですね。
yes yes ไม่มีมิสเลยครับผม อืม คือถ้าหากว่าเราได้เกรดหมดทุกอันอ่ะ อ่า น่าจะ ไอ้นี่มั้ง ไอ้หลอดข้างบนนั้นน่าจะแม็กซ์สุดเลยนะ โอ้ อย่างนี้
こんにちは。
โอ้ เนี่ย ง่ายครับน้องๆ โอ้ ปลดล็อกเต็มที่